สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เอ๊ะ ว่าแต่มีเด็กๆคนไหนทราบไหมคะว่า วันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยอะไร เด็กๆลองมองไปทางด้านหลังของคุณครูดูสิคะว่า มีอะไรอยู่ทางด้านหลังของคุณครู ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ทางด้านหลังของคุณครูก็มีรถที่วิ่งแล่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่าเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เพลง คมนาคม
คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
ค่ะ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เอ๊ะ ว่าแต่มีเด็กๆคนไหนจำได้ไหมคะว่า เพลงมีชื่อว่าอะไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพลงมีชื่อว่าคมนาคมนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคมนาคมคืออะไร ค่ะ คมนาคมก็คือการเดินทางหรือว่าการส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยอาศัยการใช้ยานพาหนะนั่นเองค่ะ คมนาคมมีทั้งหมด สาม ประเภทเลย แก่ คมนาคมทางบก คมนาคมทางน้ำ และ สาม ก็คือ คมนาคมทางอากาศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคมนาคมทางบกกันดีกว่าเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคนไหนทราบไหมคะว่า คมนาคมทางบกมียานพาหนะอะไรบ้าง เด็กๆลองมองไปที่ด้านหลังของคุณ Kru Fah ดูสิคะว่ามีอะไรอยู่บ้าง ค่ะ ยานพาหนะทางบกนะคะ ก็ได้แก่ รถยนต์ ซึ่งรถยนต์จะมีหลายประเภทด้วยกันเลยนะคะ ก็ได้แก่ รถเก๋ง รถกระบะ แล้วก็รถบรรทุกนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งเวลาเด็กๆนะคะ นั่งรถยนต์เด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยทุกครั้งด้วยนะคะ ค่ะ และนอกจากรถยนต์แล้ว ยานพาหนะทางบกก็มีรถจักรยานยนต์ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถจักรยานนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่เด็กๆนั่งรถจักรยานยนต์ หรือว่ารถจักรยาน เด็กๆจะต้องสวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสวมหมวกกันน็อกดีกว่าค่ะ เด็กๆมีหมวกกันน็อกที่บ้านกันไหมคะ ค่ะ เราก็จะสวมไปแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเราสวมหมวกกันน็อกเสร็จแล้วเราจะต้องรัดสายที่ค้างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ค่ะ นอกจากรถยนต์ รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถจักรยาน เรายังมีรถไฟที่เป็นยานพาหนะทางบกอีกด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งรถไฟจะแตกต่างไปจากรถคันอื่นๆ เพราะว่ารถไฟนั้นจะวิ่งบนรางแล้วก็มีล้อที่เป็นเหล็กนั่นเองค่ะ ค่ะ และเมื่อเด็กๆโดยสารโดยใช้รถไฟ เด็กๆไม่ควรที่จะยื่นมือออกไปนอกหน้าต่างของรถไฟนะคะ เพราะเด็กๆอาจจะโดนกิ่งไม้ข่วนแขนได้ แล้วก็อาจทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเด็กๆได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราไปดูยานพาหนะทางน้ำกันเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเห็นอะไรทางด้านหลังของคุณ Kru Fah ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ยานพาหนะทางน้ำนะคะ ก็ได้แก่เรือนั่นเองค่ะ ซึ่งเรือจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทมากเลย ก็ได้แก่ เรือใบ เรือพาย เรือยนต์ เรือยอชต์ แล้วก็เรือบรรทุกสินค้านั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆโดยสารโดยใช้เรือนะคะ เด็กๆไม่ควรไปนั่งบริเวณกาบเรือ แล้วก็ขณะที่เด็กๆเข้าแถวรอขึ้นเรือ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปยืนบริเวณใกล้โป๊ะเรือนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เด็กๆนั้นพลัดตกน้ำได้นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากเรือนะคะ เราก็จะมีแพที่เป็นยานพาหนะทางน้ำอีกค่ะ ซึ่งแพนะคะจะทำมาจากไม้ไผ่แห้งที่มัดรวมกัน แล้วทำให้สามารถลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูยานพาหนะทางอากาศกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าคุณ Kru Fah อยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้คุณ Kru Fah อยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆ พอจะเห็นไหมคะว่ามีอะไรอยู่ทางด้านหลังของคุณครู ค่ะ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ ก็ได้แก่เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ จรวด แล้วก็บอลลูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆ สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะว่าเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์นั้นแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆ สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นจะมีใบพัดที่อยู่ด้านบน ส่วนเครื่องบินนั้นจะมีปีกที่อยู่ด้านข้างนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ เวลาที่เด็กๆโดยสารโดยใช้เครื่องบินนะคะ เด็กๆจะต้องฟังคำแนะนำจากพนักงานบนเครื่องบิน และเด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยทุกครั้งด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่า ยานพาหนะแต่ละชนิดนั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูรูปยานพาหนะกันเลยค่ะ รถยนต์ เด็กๆคิดว่าเป็นยานพาหนะทางไหนคะ ทางน้ำ ทางอากาศ หรือว่าทางบกคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ยานพาหนะทางบกนั่นเองค่ะ ต่อไปรถจักรยานยนต์ค่ะ ยานพาหนะทางบกนั่นเองค่ะ ต่อมาเครื่องบินค่ะ ยานพาหนะทางอากาศนั่นเองค่ะ ต่อมาแพค่ะ ยานพาหนะทางน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมา จรวดค่ะ ใช่แล้วค่ะ ยานพาหนะทางอากาศนั่นเองค่ะ ต่อมา เรือใบค่ะ ใช่แล้วค่ะ ยานพาหนะทางน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมา รถไฟค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ยานพาหนะทางบกนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ ไว้เรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ